ช่องวัน31พลิกโฉม เบส เป็นกรรมกรสาวหัวใจแกร่งประเดิมคู่ ทอย ในละคร นางฟ้ากรรมกร แฟนๆช่องวัน31เตรียมมาเอาใจช่วยไปกับชีวิตของกรรมกรสาวหัวใจนักสู้ ที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวกลับมาสมบูรณ์ ในละคร นางฟ้ากรรมกร กับการโคจรมาเจอกันของคู่พระนาง ทอยปฐมพงษ์เรือนใจดีกับนางเอกเบสรักวนีคำสิงห์ที่มารับบทกรรมกรสาวเก่งหัวใจแกร่ง นอกจากยังได้นักร้องเสียงอบอุ่นพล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 กองเสงที่มาประเดิมผลงานละครกับทางช่องวัน31เป็นครั้งแรกร่วมด้วยนักร้องและนักแสดงฝีมือคุณภาพ อาทิ นุ้ยสุจิรา อรุณพิพัฒน์ น็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ ลำเพลินวงศกร ข้าวทิพย์ธิดาดิน กิฟวัฒนะกำธรทิพย์ จ๊ะจ๋าพริมรตาเดชอุดม ตั้มวราวุธ โพยิ้มและอื่นๆ แค่เห็นรายชื่อนักแสดงก็การันตีความเข้มข้น ครบอรรถรสล้นจออย่างแน่นอนมาร่วมเอาใจช่วยกรรมกรสาวหัวใจนักสู้ที่พร้อมไฟทุกอุปสรรคให้กับครอบครัวของเธอกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง ในนางฟ้ากรรมกร ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรง ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่วันที่ 19 มิถุนายนนี้ทางช่องวัน 31 วัน 31 หรือที่รู้จักในชื่อช่องวัน 31 ไทย สถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31 และมีตราสินค้าว่าวัน 31 หรือวัน 31 HD เป็นสถานีเคเบิลของบริษัท GMM Grammy ช่องนี้รวมรายการที่หลากหลายเช่นละครเกมโชว์ทอล์กโชว์เรียลลิตี้ทีวีและข่าวในประเทศและบันเทิง นักแสดงภายใต้การบริหารของช่องได้แก่บีน้ำทิพย์ ปองณวัฒน์ วิววรรณโรจน์ เชอเจสพิพัฒน์ ฟิล์มธนภัทร ณัฐอนิพร เฟิร์นอัญชสา